ให้เข้าใจก่อนว่าเวลาที่เราอ่ะจะเกษียณนะคะ เราต้องดูก่อนว่าจริงๆแล้วไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการเป็นอ่ะเป็นยังไง เคยคิดไหมว่าเอ้ยในวัยเกษียณสัก 60 เนี่ยเราอยากจะมีไลฟ์สไตล์ประมาณนี้ไลฟ์สไตล์มีหลายแบบนะคะบางคนก็มองภาพว่าเอ้ยจะอยู่บ้านพักคนชราบางคนก็ว่าเอ้ยอยู่บ้านเฉยๆนั่นแหละดูแลลูกหลานไปนะคะบางคนก็วางแผนว่าจะไปเที่ยวรอบโลกในวัยเกษียณ ของน้องเอ็มล่ะคะเรามาแชร์กันหน่อยสินะคะเรามองไลฟ์สไตล์ตัวเองในวัยเกษียณเป็นยังไงบ้าง
คิดว่าอยากจะเป็นแบบคนที่ homebody เป็นคนที่ชอบอยู่บ้านแล้วก็ทำ hobby วาดรูปอ่านหนังสือทำสวนต่างๆค่ะแล้วก็อาจจะมีเวลาไปเที่ยวต่างประเทศอาจจะปีละครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หลักๆก็คืออยากจะมีเงินที่มาใช้จ่ายเกี่ยวกับการทำกิจกรรมของตัวเองค่ะ
activity เยอะเลยนะคะในวัยเกษียณนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเห็นไหมคะ activity นะคะแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทีนี้ค่ะทำไมถึงถามว่า activity เป็นยังไง เพื่อให้เราทราบว่า activity ของเราจะเกี่ยวข้องกับรายจ่ายนั่นเอง คิดว่าจะใช้เงินประมาณเท่าไหร่ในการ support lifestyle ที่เราต้องการประมาณนั้น